สวัสดีค่ะพวกเราสองพี่น้องใบเตย
ใบตอง
ในช่องน่ารัก Channel นะคะก็ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวอันนี้นะคะ ก็คือเป็นปาท่องโก๋การบินไทยนะคะอันนี้ป๊าป๊าไปต่อแถวตั้งแต่หกโมงเช้า
หกโมงเช้าใช่ไหมคะ ซื้อมากี่ชุดคะ
ซื้อมาสองชุดนะคะ อันนี้ชุดละห้าสิบบาท
อ่าหยิบออกมาจากทั้งสองชุดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ชุดละห้าสิบบาทนะคะป๊าป๊าไปต่อคิวตอนหกโมงเช้านะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่การบินไทยนะครับ เรามารอคิว ปาท่องโก๋นะครับ เราได้คิวที่หกสิบเอ็ดนะครับนี่ ได้ประมาณเจ็ดโมง เรามาถึงนี่หกโมงกว่านะครับ ได้คิวที่หกสิบเอ็ด ก็มีคนมารอหลายคนนะครับ นั่งรอ ตอนนี้เขาก็ เตรียมของกันอยู่นะครับข้างในนั่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้บรรยากาศก็ยังไม่สว่างเท่าไหร่นะครับหกโมงกว่าๆคนก็มานั่งรอกันนะครับเนี่ย จะมีปาท่องโก๋กับนมข้น ปาท่องโก๋กับสังขยามันม่วงนะครับ มีสองอย่าง ตอนนี้ก็เริ่มลงมือทอดแล้วนะครับ นี่เป็นกระทะแรกของวันนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสังขยามันม่วง แล้วก็มีนมข้นด้วยนะครับสอง รสชาติได้
ครับผมเอาลงครับผม ไกลไม่พอ ได้อยู่
เธอจะคีบแล้วเธอจะทำอะไร
ใส่ถุงใส่ถุงครับ ใส่ถุงครับ ใส่ถุงแป้ง เดี๋ยวผมมาหน่อย ต้องใส่ถุง
<laughs>
ตอนนี้คิวที่สองที่สามที่สี่ไปแล้วนะครับ
หมดก่อนรอบนี้หมดก่อน แล้วก็พิมพ์เห็นป่ะ มีอินแจ็คชั่นแล้วมีอินแจ็คชั่น
รวมกันเลยนะ กี่คนสามคนขึ้นไปเรื่อยนะ ลงค่อยๆลงก็ได้ จะได้พลิกทันเข้าใจไหม พอลงเร็วมันจะพลิกทัน คนพลิกก็พลิกไปแล้วตัก ตักที่ นะ พลิกไปแล้วตักจะจะมันขึ้นนะ กินคนเดียวสบาย
หกสองหกสามค่ะ หกสองหกสามค่ะ หกสี่หกห้าค่ะ หกสิบหกค่ะ หกสิบเจ็ดค่ะ หกสิบแปดค่ะ หกสิบเก้าค่ะ
ได้แล้วนะครับ
คิวเจ็ดสิบ
ป๊าป๊าได้คิวที่หกสิบเอ็ดนะคะ
นี่ใช่แล้วค่ะป๊าป๊าไปรอ
รอชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ใช่ป๊าป๊าไปตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ ยังได้คิวที่หกสิบเอ็ดนะคะ ตอนแรกแม่รถกะจะให้ซื้อแค่ชุดเดียวนะคะ แต่แม่รอต้องหกสิบเอ็ดคิว แม่รถเลยบอกจัดมาสองชุดจ้า อ่า ชุดหนึ่งมีกี่ตัวคะน้องใบตองเปิดสิคะ นี่นะคะ ชุดหนึ่งก็คือสามตัวนะ ของน้องใบตองกี่ตัวคะ ดูซิเผื่อเขาใส่สอง
สามกัน
เผื่อเป็นสี่ตัวเปล่าไหนไหนเพื่อนๆดูสิคะ อ่า สามตัวเหมือนกันนะจ๊ะ อ่า เรามาเริ่ม
อันนี้เขามีวิธีอุ่นให้ด้วยนะคะ
ชิมกันเลย
อันนี้เราเข้าหม้อทอดก๊าซสองร้อยองศาสองนาที
อ๋อมีวิ
เพื่ออุ่น
มี มีวิธีการให้เราดูด้วย วิธีการอุ่น่นะ
ใช
อ่ะ แต่ตอนนี้เราไม่อุ่นแล้วค่ะ เราซื้อมาได้สักแป๊บเดียวเองเรากินเลยค่ะ
ตัวใหญ่มานะ
อือฮึ ตัวใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเอาของออกก่อนดีไหมคะ หลบไปแถบหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็น
นี่ก็คือ
จิ้มใช่ไหม
อ่า น้ำจิ้มของเขาที่คนทั่วไปก็จิ้มนมจิ้มสังขยาใช่ไหมคะ แต่ของการบินไทยเนี่ย ของเขาที่แบบว่าอร่อยของเขาก็คือเป็นมันม่วง น้ำจิ้มมันม่วง
อันนี้มันม่วงอันนี้ว่าเผือกซะอีก
ใช่ มันม่วงค่ะคะ อ่าน้อง ลองชิมกันแบบว่าไม่จิ้มสิคะ น้องใบตองชิมไปแล้ว
โหใหญ่มาก
อือหือ เป็นไง
ม่วงนี่
สังขยามันม่วงใช่ค่ะ มันคือสังขยามันม่วงเนาะ ขอแม่ตัวหนึ่งค่ะ มันคือสังขยามันม่วงนะคะ ทุกคน มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะ ไม่เราจิ้ม อืม
จิ้มก่อนนะ นี่นะคะที่จิ้มมา
อืม อืม โอ้ พี่เตยกินคำโตมาก อือหือ โอ้ น้องใบตองก็กินคำโตนะคะเรากินกัน
สังขยามะม่วงมันก็จะมีความแบบ หอมนะ
หอมเหรอคะ นี่แม่รสจิ้มนะคะ นี่ ลองชิมดูนะคะ อืม ถ้าไม่จิ้มนะคะ แม่รสยังรู้สึกเฉยๆนะคะ ทุกคน
อันนี้เนื้อข้างในของเขามัน
อืม เนื้อข้างในเขาจะแบบดู
มันจะแน่นๆเนาะ
น่าดูนุ่มๆใช่ไหมลูก
ใช่
อืม น้องใบตองลองจิ้มหรือยังคะ ลองจิ้มดูลูก จิ้มแล้วอร่อยมาก
อืมมันมีความเป็น
อืม
หอมอ่ะ
คือปาท่องโก๋ว่าแม่รสถือว่าก็โอเคนะคะ นุ่มนะคะ แล้วก็ แต่พอจิ้มไปเนี่ย แม่แม่รสจะบอกว่า มันฟินตรงได้จิ้มนี่แหละค่ะ
อืมมันอยู่ที่ น้ำจิ้มของเขา
ใช่ น้องใบตองจิ้มดูสิคะ อืม อร่อย
คือถ้าไม่จิ้มก็ เหมือนเหมือนปาท่องโก๋ทั่วไปนะคะไม่ได้แบบว่า ว้าวแบบ
อืม ใช่ แต่ว่า
พอจิ้มแล้วมันก็อร่อยขึ้น
สังขยามันม่วงเขาอร่อยมากค่ะ
ไม่หาซื้อที่ไหนไม่ได้แบบนี้
อืม ใช่ใช่ใช่
ปกติก็จะมีเป็นสังขยาใบเตย
ใช่ เอ๊ะ เราลองทำกันเองไหมคะน้องตอง ไอพี่ใบเตย <laughs> สังขยาธรรมดาเรายังทำไม่เป็นเลยนะคะ เราจะมาทำสังขยามันม่วงกัน อร่อยไหมคะใบตอง อือหือ อร่อยจนกระเด็นเลยนะคะ
สีมันสวยนะสีม่วง
เนาะ นี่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 
เราเอาใส่จานกันนะคะทุกคนโอ้โห
อื้อหือจานไอตัวเดียวก็เต็มแล้ว
โหตัวใหญ่จัง
<laughs> โอ้ตายแล้วตัวเดียวเต็มเต็มจานเลยใช่ไหมลูก
อันนี้คือหนึ่งชุด
ใช่หนึ่งชิ้นมีสามชิ้น
สามคู่ใช่ไหม สามตัวสามคู่นะ
สามคู่
ใช่ นี่ ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนตัวใหญ่จริง
กินตัวหนึ่งก็อิ่ม
อิ่มไหมอะ <laughs> อิ่มจริง
เออ
อิ่มค่ะสำหรับปาท่องโก๋การบินไทยเนี่ยนะคะเราก็ไปรอมาแบบว่าไปรอหนึ่งชั่วโมงนะคะก่อนจะได้กินปาท่องโก๋นะคะ ก็ ใครที่อยากลองนะคะ ก็ไปได้เลยนะคะไปต่อแถวรอ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรคะ
แต่ว่านานนิดนึง
นานนิดนึงก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
นาน
แม่รถว่าถือว่าเร็วขึ้นนะคะ ช่วงแรก ๆ ที่เขาฮิตกันใหม่ ๆ เลยนานกว่านี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ สังขยา มันม่วงเขาสุดยอดค่ะ
ใช่อร่อย
อ่า แล้วก็ปาท่องโก๋เขาตัวใหญ่มาก
มันนุ่ม
นุ่มนะคะ
ด้วย
พอจิ้มกับน้ำ สังขยาเขาแล้วก็
เดี๋ยวถ้าเรามากินเร็วกว่านี้นะคะ
อร่อย อ่าใช่ ถ้าเรากินตอนที่มันลง
ร้อนๆใช่ไหมคะ
อืมมันน่าจะอร่อยกว่านี้
ร้อนๆใหม่ๆ
หรือ
ถ้า
อ่า
ว่าถ้าไม่งั้นเราก็ไปอุ่น
เรา อืม ถ้าถ้าเราสองคนไปกับป๊าป๊าด้วย แล้วไปต่อคิวรอแล้วเราไปหาที่นั่งแล้วก็ไปชิมกันแบบร้อนๆก็
น่าจะอร่อยกว่านี้ใช่ไหมอืม
คง ใช่ แต่ว่าก็ตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเวฟก็ได้
ค่ะ ไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันใช่ไหมคะ
อืมเข้ามาทอด
เออใช่
โอเคค่ะ ใครอยากกินก็ไปหาลองกินนะคะ แม่แม่เราถือว่าคิวก็เร็ว คิวยาวนะคะ แต่ใช้เวลารอประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วใหม่คลิปหน้าค่ะลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย